สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ นี่โอ้
ว้า
ว้ากับอะไรนี่ โอ้ครับ
มารถอะไร
มาพี่ปั่นจักรยานมา
<laughs> ผมก็ไม่มีรถไปผมก็ต้องปั่นจักรยานไปเหมือนกัน
เออ มาตามนี่แล้วโอ้
โอ
้
เดี๋ยวเกือบแล้ว เลยแค่หัวกับกระบะเองโอ้
ตายไม่เห็นไปนี่แหละ
โอ้
มาจากไหนนี่
มาจาก
วิ่ง
ศรีสะเกษ
ไปวิ่งอยู่โน่นมา โอ้ เสร็จแล้วบ่ หรือมาพัก
เขาเปิดน้องอยู่ เดี๋ยวไปวิ่งต่อเดี๋ยวไปทำกันชนก่อน
ทำที่ไหน
ช่างต่อเนี่ย
ติดมอเตอร์เลยบ่ที่นี่
ใช่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว
อ๋อ <laughs> นี่บ่ที่ว่า มันนั่นนี่
รถถอยชนเหรอ
เขาถอยชนบ่ โอ้
จอดอยู่ดีๆโดนถอยชน ยับเลยหมดตังค์เลย
ที่ว่าไปขอนแก่นนะเป็นไง
โอ้ ฮะ ไหน
ที่ว่าไปดูงานขอนแก่นนะไปกับเมียน
ไปเฉยๆ
อืม
ไม่ได้จะเอารถไปหรอกไปดูเขาวิ่งเฉยๆโอ้เดินไม่ตรงแล้วหนูเล็ก
อืม นะ
เดินไม่ตรงแล้ว
ใครพี่
พี่เลย
อืม อืม เออกลับถึงบ้านไม่พักเลย
พักได้
ล้างรถต่อเลย
เดินทางต่อในคืนนี้
ไปไหน
นั่งรองไง
พอดีไปส่งพี่
ฮะ
ขี่รถอะไรไป
ตาม
พี่ไปกับ นนท์เลย ไปลงปากทางน่ะพี่ก็วิ่งข้ามเอา
พี่รีบไหมล่ะ
ฮะ
ผมไปจอดทำเอแป๊บนึง
ทำแอร์ที่ไหน
ประสาท
ได้หมดแล้วไปกี่โมงนี่
ฮะ
ไปกี่โมง
ก็โอ้ เป็นทุ่มอ่ะผมต้องไปผูกแขนน้องก่อนวันเกิด
อืม ได้
ไปจอดทำเอก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
มันเป็นอะไรแอร์
ล้างเอ
อืม ไม่นานหรอก จะนานต้องถ่ายคลิปเนี่ย เออ
ไปก็ไปตัว พอดีเลย2-4พอดีเลย
นนท์ไปกับใครไหมล่ะ
เลยไปเป็นคนเดียว พอดีเอากันชนไปส่งให้เขาด้วยพี่เขา เอากันชนไปทำพอดีจะเอาไปทำพอดี ได้ค่าน้ำมัน
ไปเอากันชน
นี่กันชนมาเลย
ว่าทำเสร็จยังนี่
ยังเอาไปให้ช่างนั่นแหละ เอาไป
อ้าว
ให้ช่าง
โอ้ยังไม่ได้ทำตัวนี้ รถแกไปติดเท่าไหร่พี่มอสพี่กูมัน
ประมาณ 10,000 ยกไฟฟ้า
อืม
10,000
เจ้าแบบนั้นเลย
ของผมมาสั่งไว้นานแล้วก็
บอก ไม่
มอเตอร์พี่มอสอะตามจริงต้องใส่รถผม
อืมไม่มีเวลาไปเอารถไปติด
ก็กันชนเพิ่งแกเพิ่งทำเสร็จไง
อืม
ผมจองตั้งนานแล้วอะ ตามจริงอะผมไปวันเดียวเสร็จเลยแหละแต่นี่ต้องรอมอเตอร์อีก
อืม
เพราะว่าแกเอามอเตอร์ไปใส่รถพี่มอสแล้ว
อ่า
ของผมก็ต้องสั่งใหม่
<laughs>
อย่างยับ
นนท์ก็ไปนอนนนท์นางรองใช่ไหมวันนี้ หรือแฟนไปรับนนท์
เราบ้านกวดเลย
บอก
ค่อยออกไปตอนเช้าเลย
อ๋อ อ่ามาจากศรีเกตนะครับ
ติดปังกูอะ
ปางกูก็ วังหินใช่ไหม ยังไม่ถึงวังหินเนาะ
ไม่ถึงสีเกตหรอกไม่ถึงอยู่ติดปางกูเลย
อืม
ศรีนรงค์อำเภอศรีนรงค์
อืม
ไอไปทำรายวันเสร็จแล้วบอก
ฮะ
รายวันทำเสร็จแล้วบอก
ที่ไหน
ไปชายไปทำอ่ะ
เสร็จแล้ว8 วัน
โอ้8 วัน
อืม
เออ
หวานกิ๊บเลยอาจารย์ชายบอก
เยี่ยมเลย
นิ่งๆเลย วันละ2,000เนาะ วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้าง
เอาแล้วทำไมวันนี้นายหยุดล่ะ
จานชูดิ
ฮะ
จานชู
เอาทำไม
บอกลูกพี่ไป พาเมียไปช่องจอม
อ๋อ
ก็เลย หยุดหมดเลย
เอาแล้วพี่เล็กมารถอะไร
มากับพี่ตูพี่ตูนก็อยู่นี่นะ
ทำไมพี่เล็กไม่กลับกับพี่ตู่ล่ะ
อยากนั่งรถดำนะ
ต้องวนไปส่งอยู่ พอดีแหละเที่ยวประโคนชัย
อืม ไม่ก็กลับกับเขานั่นแหละพี่เซล
ไปได้ถ้าจะไป แต่พี่จะรอผมทำเอได้ไหมล่ะ ร้อนร้อนไหมอยู่ก็
โอ้เหมือนกันเนี่ย แอร์สู้ไม่ได้ แอร์รถ
ของผมมันเย็นอยู่แต่
สู้แดด
ถ้าเจอร้อนจริงๆก็ไม่ไหว
อืม
มันตันแล้ว
โอ้ไปติดมาใหม่มานี่ ไฟ
ใช่แล้ว
อ๋อ
วิ่งนู่นมีแต่4-5 ทุ่ม
โหวิ่งอ่ะ ได้วันกี่เที่ยว
วันละ30 เที่ยว
โหวิ่งไกลบ่
ไม่ไกล
เที่ยวละ300อยู่วะ
ไม่ถึง 120ประมาณ1,100
เติมน้ำมันหมดไหม2,000
วันละ1,000
วันละ1,000โอ้เหลืออยู่ เพิ่งเอารถมาจอดบ่ที่จานชูโทรหานี่
เนี่ยเพิ่งมาเมื่อตอนประมาณบ่าย 2
เห็นแต่ตาไปบอก นนท์ก็อยู่บ้านนั่นกำลังมาถึงมา
อ๋อแกไปขับรถกระบะไป
อืม
ว่าจะไปอยู่ว่าล้างรถเสร็จก่อน เขากินอะไรกัน
กำลังไก่ย่างไก่กับผัด
ใครมาบ้าง
พี่ตู่พี่ตูน
อ๋อช่างตูนมาเลยเหรอ
เต็มระบบ
โอ้ เขาจะกลับวันไหนกัน
กับวันนี้เนี่ยต่างคนต่างรถมา
ไกลเลยเนาะ100
ไม่เออจากนี้ไป พี่ว่า80ไม่อยู่หรอก ถึงหน้างานนะ
ไม่ถึง80หรอหรือว่าไง
ไม่ถึง พี่ว่าถึง
สนุกนะวิ่งข้างนอก
หึ
สนุก
พี่ก็ว่าสนุกอยู่
ไม่เบื่อ
ถ้าพร้อมนะ ถ้ารถพร้อม
แต่มันเหนื่อยเหนื่อยกว่าข้างในอีก
เคี่ยวเลยเนาะ เคี่ยวตัวเองเนี่ย
มันต้องทำเที่ยวไง
อืม
ถ้าเราไม่ทำอะขี้เกียจมัน
ไม่ได้อีก
มันไม่เหลือ
จานชายทำที่เรียก นนท์ไม่ว่างบ่
ที่แรกผมก็จะไปนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ ผมอยู่นู่นเลย ถ้าผมตีรถไปอ่ะแกบอกว่า 5 วันไง
อืม
ไปกลับน้ำมันก็ 2,000 หรอมั้ง
อืม เลยให้จานชายเลย
ทางนี้ไม่มีรถวิ่งด้วย ทางนี้รถ แบบเขาทีมงานมันเยอะ
อืม
เขาไปทีมงานเขาหมดเลย ผมก็เลยต้องอยู่ช่วย เกือบเสร็จยัง
น่าจะสงกรานต์
เมษาเลยวะ
อืม
แล้วไปทางไหนต่อ
ไม่รู้เขาว่าขอนแก่นขึ้นได้งานขึ้นเนี่ย
อ๋อ งานเพิ่มเหรอ
อืม
เอาแล้วถมไหม
ฮะ
ต้องถมไหม
เขาได้ข่าวว่าเขาถมเสร็จแล้วนะ เขากำลังถมบอกถามพี่มอสพี่มอส
งานอะไรสร้างแมคโครเหรอ
ฮะ
สร้างอะไร
สร้างนี่แหละโกดังเหมือนกันนี่
แมคโครหรือเปล่าที่ผมไปดูหรือเปล่า
อืมฮึ